แสดงสถานะอัลบั้มด้วยนะครับ แล้ว ถ้าลูกค้าฟังเพลงไปแล้ว อยากเปิดแผนที่ได้ด้วย นำทางไปด้วยฟังเพลงไปด้วยได้สบายเลยครับ ตัวนี้นะครับ ฟังเพลงไปด้วย เปิดแผนที่ไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ เซลล์ต้นอีซูซุตะวันออกชลบุรีนะครับ วันนี้จะมาอธิบายการใช้งานเกี่ยวกับหน้าจอ All New Isuzu D-Max นะครับผม หรือการใช้งานหน้าจอ Isuzu Mu X ด้วยนะครับ เป็นหน้าจอแบบเชื่อมต่อบลูทูธด้วยกันนะครับ ลูกค้าวันนี้อาจจะมาอธิบายเบื้องต้นนะครับ โอเคครับ เราจะสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทมา ครั้งแรกนะครับ เราจะขึ้นแบบนี้นะครับ หน้าจอจะเป็น โลโก้ Isuzu นะครับ หน้าจอด้านแรกนะครับ มาอย่างนี้ปุ๊บ มันจะมีไม่ต้องกลัวนะครับ ลูกค้าว่าจะมีภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะครับ ตัวนี้มีให้ลูกค้าเลือกภาษาได้นะครับ ในโหมด 2 ภาษาตัวนี้นะครับ แต่เราจะรีวิวเป็นภาษาไทยเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจง่ายก่อนนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็เข้ามาในโหมดแรกนะครับผม ตัวนี้เลือกภาษาตัวนี้สามารถกดตกลงเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราได้ภาษาแล้วนะครับผม ครับผมในหน้าจอโฮมนะครับ ลูกค้าสังเกตว่า จะมี วิทยุนะครับผมแล้วก็มีอยู่ การเล่น DVD CD นะครับผมแล้วก็ USB นะครับผมแล้วก็ บลูทูธนะครับผม หน้า จอจะขึ้นแสดงแบบนี้นะครับ ลูกค้า ที่เราจะกดได้ก็คือ ตอนนี้ เราสามารถ สไลด์ลงได้นะครับ ตัวนี้ก็คือ จะมีเมนูให้เราเลือกอีกนะครับ ตัวนี้นะลูกค้านะเลื่อนลงมานะครับ ตัวนี้จะขั้นแรกก็คือเราสามารถแบ่งหน้าจอได้นะครับ ลูกค้าที่ไม่เคยใช้งานสามารถกด ได้เลย อันนี้คือเราแบ่งหน้าจอแล้วนะครับ แล้วเราเลื่อนขึ้นไป เห็นไหมสังเกตว่าหน้าจอเราจะอยู่สองฝั่งนะครับ อันนี้คือเข็มทิศ อันนี้คือข้อมูล แล้วก็เลือกได้นะครับ ว่าจะใช้งานตัวประมาณไหน มันก็จะขึ้นอะไรประมาณนี้ เผื่อลูกค้าชอบแบ่งหน้าจอ ตัวนี้ก็จะขึ้นเป็นแผนที่ ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้โหมดแบ่งหน้าจอนะครับ มันก็จะเลือกให้เราได้นะครับ ตัวนี้เป็นโหมดแผนที่นะครับ มันก็จะเป็นแบ่งหน้าจอสองข้างนะครับ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นบลูทูธนะครับผมบลูทูธก็คือเรากดเปิดไปแล้ว แต่ถ้าปิดตรงนี้จะหายไปนะครับถ้าเราปิดบลูทูธตรงนี้จะหายไป ถ้าเราเปิดปุ๊บมันจะรอจับคู่มันจะขึ้นมานะครับผม แล้วก็ ถ้าในส่วนของตัวถัดมานะครับ ลูกค้าก็คือเวลาเราขี่รถกลางคืนนะครับ เกิดว่าแสงมันจ้าไปนะครับ เรามันส่องตาอย่างเงี้ย ลูกค้าอยากจะปิดหน้าจอลูกค้ากดที่ off ตัวนี้ได้เลย หน้าจอก็จะปิดดับไปเลยนะครับ ผมก็จะมีแค่แอร์ที่ยัง บอกสถานะอยู่นะครับ ถ้าลูกค้าจะเปิดอีกครั้งนะครับ แค่แตะหน้าจอ ขึ้นมาเลยนะครับ ผมตัวนี้สะดวกสบายนะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็คือ Entertainment วิทยุ FM นะครับ AM ตัวนี้เราสามารถเลือกช่องสัญญาณได้นะครับ ตัวนี้ ขออนุญาตปิดไปก่อนนะครับในส่วนของหน้าจอนะครับ ในลักษณะการใช้งานเบื้องต้นนะครับหน้าจอก็จะเป็นประมาณนี้ ขึ้นลงได้ หรือเราจะยกเลิกการแบ่งหน้าจอได้ครับ ทีนี้มาในการฟังเพลงนะครับ ต่อบลูทูธนะครับ ลูกค้าเผื่อลูกค้าอยากจะลองเชื่อมต่อ อันนี้ ผมมี iPhone นะครับ iPhone นะ อันนี้ผมจะลองต่อบลูทูธให้ลูกค้านะครับ เป็น iPhone ขั้นแรกนะครับ ลูกค้า iPhone นะครับ ขั้นแรกนะครับ Android ก็เชื่อมต่อเหมือนกันเลยนะครับ สามารถดูได้นะ กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ผมจะมีคำว่าตั้งค่านะ ถ้าไปกดตรงนี้เลย เดี๋ยวมันจะจับคู่หรือจะหาผิดพลาดข้อมูลผิดพลาด เสียเวลาหน่อยนะครับ อยากรวดเร็วเข้ามาที่ตั้งค่าครับ เข้ามาที่ตั้งค่าจะเหมือนการใช้งานมือถือทั่วไปนะครับ ลูกค้าการใช้งานมือถือทั่วไป เสียงจอแสดงผลนะครับผมบลูทูธ นี่ครับบลูทูธลูกค้าเข้ามาในหน้านี้แล้วนะ แล้วจะเห็นช่องคำว่าเพิ่มอุปกรณ์นะครับ เพิ่มอุปกรณ์ตัวนี้ลูกค้ากดเข้าไป1ครั้ง แล้ว ชื่อบลูทูธของเรานะครับ เรามาที่มือถือนะครับ ลูกค้า แล้วเรากดแตะไปที่ตั้งค่ามือถือเหมือนกัน เข้ามาที่บลูทูธของเรานะครับ เข้าที่บลูทูธของเราแล้วก็ มาที่หน้าจอตรงนี้ค้นหาอุปกรณ์นะครับ ผมเราก็กดค้นหาได้เลยนะครับ ผมตอนนี้มันก็ขึ้นบอกสถานะว่ากำลังค้นหานะครับ กำลังค้นหาอยู่นะครับ ผม ตอนนี้ ขึ้นมาแล้วครับ ลูกค้าเห็นไหมครับ จะขึ้นคำว่า iPhone นะครับ ลูกค้าจะขึ้นคำว่า iPhone ที่จอมือถือก็จะขึ้น Car Audio นะครับผมCar Audio ตัวนี้กดไปที่ iPhone 1 ครั้ง รอสักครู่นะครับ จะขึ้นว่ายอมรับการจับคู่นะครับลูกค้ายอมรับไปแล้วก็จับคู่ที่ iPhone เราได้เลย อนุญาตให้เข้าถึงนะครับ ในส่วนของตัวนี้ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักครู่ในการที่จะจับคู่ ตอนนี้ iPhone มันจับคู่สำเร็จแล้ว แต่เขาถามว่าเราจะเปิดใช้งาน Apple CarPlay หรือเปล่านะครับ ถ้าลูกค้าไม่เปิดใช้ก็กดที่ไม่ได้เลยนะ หน้าจอก็จะอยู่ในเมนูตัวนี้ปกติ แต่ถ้าลูกค้ากดใช่เมื่อไหร่ หน้าจอของเราจะกลายเป็น Apple CarPlay ทันทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวเซลล์ต้นจะลองกดใช่เข้าไปให้ดูนะครับ ในทำการรอสักครู่นะครับ โดยที่เราไม่ได้เสียบสายนะครับ ผมไม่ได้เสียบสายมือถือเลยในส่วนตัวนี้นะ มือถือ นะครับ ยังวางอยู่นะครับ ถ้าเชื่อมต่อสำเร็จแล้วจะขึ้นตรงนี้นะครับบลูทูธจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วจะแจ้งเตือนในหน้าจอนะครับ เราก็กดเปิด Wi-Fi Apple CarPlay นะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยโอเคครับ มาแล้วไวเลยมือถือเราก็หมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้วครับเรามาที่ตรงนี้ นะครับผมเป็นไงครับ มาเลยโดยที่ไม่ต้องเสียบสายครับลูกค้า ไม่ต้องเสียบสายนะครับเชื่อมต่อง่ายนะครับผม ในส่วนของตัวนี้ก็จะให้ลูกค้าเหมือนแสดงบอกสถานะเวลาในสัญญาณ 4G แบตเตอรี่ในมือถือของเราโดยที่มือถือของเราไม่ต้องใช้งานแล้วก็ดับไปเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้ที่แอปที่เราจะให้ลูกค้าเบื้องต้นก็คือ ในตัวนี้ก็คือสามารถใช้ตัว Google Map ได้นะครับอย่างปลอดภัยมันก็จะมีบอกให้เรานะครับผม ในส่วนของตัวนี้ เรากดไปที่แผนที่นะครับ อนุญาตให้เข้าแผนที่ตำแหน่งที่ตั้งขออนุญาตสักครู่นะครับเห็นไหม เราเข้ามาในส่วนของตัวนี้นะครับผม หน้าจอก็สัมผัสได้แต่ว่าตัวนี้เราติดกระดาษไว้นะครับเลยอาจจะทำให้ทัชยากนิดนึงหรือจะกดเครื่องหมายลบบวกก็ได้ครับตอนนี้ผมไม่ได้เปิด GPS ไว้นะครับ มันก็จะแสดงสถานะได้เวลาที่ลูกค้าจะเดินทาง ก็ พิมพ์ในหน้าจอตัวนี้ได้แต่ว่า ผมไม่ได้เปิดตำแหน่งเห็นไหมครับ เหมือนมือถือเลยลูกค้าแค่พิมพ์จะไปไหนศรีราชาก็กดเข้าไปเลยมันก็จะขึ้นค้นหาให้เราอัตโนมัติ โดยที่ เราวางโทรศัพท์ไว้ครับเราไม่ต้องจับเขาเลยนะครับผมตัวนี้เป็น อีกแบบหนึ่งที่ All New New X ISUZU ทำมานะครับผมใน ISUZU ทุกรุ่นมีนะครับ ISUZU D-Max ก็มีนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้เปิดตำแหน่งที่ตั้งนะครับผมถ้าผมเปิดมันก็จะไปขึ้นให้เราเป็นเส้นทางให้เราเริ่มต้นได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือแผนที่หน้าจอก็จะ standby อยู่อย่างนี้นะครับผมหรือลูกค้าจะใช้ Google Map ก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็ตั้งได้นะครับใช้ได้ โดยที่เรา ไม่ต้องเชื่อมต่อสายนะครับ เวลาวันที่ ในการโทรเข้าโทรออกนะครับมันมีรายการนะครับเห็นไหมครับ เราสามารถกดเบอร์โทรเข้าโทรออกได้เลยเห็นไหมสะดวกสบายนะครับโดยที่ไม่ต้องจับโทรศัพท์เลย บางคนไม่รู้นะครับบางคนไม่รู้ตัวนี้ก็คือเป็นแอปพลิเคชันใหม่ให้เรานะครับหรือจะฟังเพลงก็กดฟังได้เลยนะครับผม ตัวนี้ขออนุญาตนะครับ คือผมไม่ได้เสียบเพลงไว้ <laughs> ถ้าลูกค้าจะฟังเพลงก็ฟังได้นะครับผมตัวนี้ผมไม่ได้ลงเพลงไว้ฟังเพลงไปด้วยได้หรือจะฟังในจุ๊กก็ได้ครับ ฟังในจุ๊กอย่างนี้ก็ได้ครับ ลูกค้า อยากฟังในจุ๊กเพลงฮิตลองเข้าไปได้ลองเล่นดูได้ครับ เดี๋ยวรอมันโหลดนิดนึงนะครับ มาแล้วครับ ISUZU All New New X มีให้ครับ ตัวนี้ตั้งแต่ตัวกระบะ ขึ้นมาเลยนะครับ เป็นไงครับ ใช้งานง่ายนะครับ จอ home ได้เวลาเรากด home มันจะกลับมาที่หน้าจอนี้นะครับผม เราจะใช้ในหน้าจอปัจจุบันเราหรือเปล่าเห็นไหมมีไลน์เข้าก็เสียงเตือนได้ปกติเลยนะครับโดยที่เรารู้ว่าโทรศัพท์เรามันไม่เตือนที่นี่แล้วแต่มันจะเตือนในระบบรถเห็นไหมครับโทรศัพท์ไม่ได้ยุ่งเลยนะครับผม สะดวกสบายครับเหมือนเป็นสมาร์ทโฟนในตัวรถไปเลยนะครับลูกค้า ชอบมากเลย <laughs> ชอบมากเลยนะครับผมตัวนี้มันเหมือนเป็นสมาร์ทโฟนหรือเป็นอะไรให้เราได้เลย ในตัวสถานะก็จะขึ้นบอกเวลาจะเปิด Apple CarPlay มาเหมือนเดิมแค่ครั้งแค่คลิกตรงนี้ ก็เข้ามาแล้วง่ายดายไหมครับผม ง่ายมากบางคนไม่รู้นะครับ ง่ายๆเลยเห็นไหม ประมาณนี้ ที่เราใช้นะครับที่เราใช้ก็คือหลักๆจะเป็นตัวนี้แผนที่ เดี๋ยวจะเปิดไลน์ก็ได้นะครับผมแต่ว่าไม่ขอเปิดนะ <laughs> เดี๋ยวลูกค้าจะเห็นความลับเซลล์นะครับผม <laughs> ใช่ครับผมหน้าจอตัวนี้เปิดได้นะครับโดยที่รถวิ่งเราก็ยังดูได้นะลูกค้ารถไม่ตัดการทำงานนะใน iPhone นะครับผมตัวนี้นะครับถ้ามาตั้งค่าเห็นไหมตั้งค่า iPhone ภาพพื้นหลังอะไรเราเปลี่ยนได้เลยนะเห็นไหมลูกค้าเลือกดูได้นะอยากเปลี่ยนธีม เห็นไหมพื้นหลังเราชอบไหมถ้าชอบก็ ตั้งค่าไปได้เลยแล้วเราก็กดกลับมาเหมือนมือถือเลยอะครับ เห็นไหมผมเปลี่ยนธีมแล้วเป็นสีแดง เล่นได้ครับเล่นได้บางคนลูกค้าบอกไม่เคยรู้ว่า All New New X หรือ All New Isuzu D-Max ทำได้นะครับผมในส่วนตัวนี้ ตั้งแต่ D-Max ขึ้นมาทำได้นะครับที่มีจอ7นิ้วขึ้นไปนะครับผม สบายมากนะครับตัวนี้การใช้งานต่อบลูทูธ ต่อบลูทูธแบบไร้สายหรือเสียบสายหรือลูกค้าอยากจะเสียบสายก็ได้ ถ้ามีสายจะชาร์จแบตไปด้วยก็เชื่อมต่อแบบเสียบสายได้นะครับ โดยที่เสียบสายชาร์จแบตไปด้วยก็ได้หรือจะต่อแบบนี้ก็ได้นะครับผมแต่แบบนี้สะดวกสบายเพราะว่าเราวางโทรศัพท์ทิ้งไปเลย <laughs> เอาไม่ได้ทิ้งไปนะวางไว้ในรถ <laughs> โอเคครับลูกค้าเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับผมถ้าอยากรู้การเชื่อมต่อของ ตัวไหนเพิ่มเติมให้ลูกค้าทัก inbox หรือกดติดตามหรืออะไรเราไว้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปอธิบายอีก ทีหนึ่งให้ลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้สาระความรู้และเทคนิคดีๆจากเซลล์ต้น อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่ช่อง ISUZU EASTERN ให้พวกเราหน่อยนะครับขอบคุณมากครับ